السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้อง ที่มีความประสงค์จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจย์หรือเดินทางมาประกอบพิธีฮัจย์หรือท่านผู้ฟังที่ใส่ใจกับเรื่องของรุกนอิสลามข้อที่5อันได้แก่การประกอบพิธีฮัจย์ ท่านทั้งหลายครับ เรื่องของฮัจย์นี่ช่วงระยะเวลาที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือที่อาราฟะห์ ท่านนบีถึงกับพูดว่าอัลฮัจญุอาราฟะห์ฮัจญีนั้นก็คืออาราฟะห์ก็แปลได้ความว่า อาราฟะห์ มีเวลากำหนดที่แน่นอน มีสถานที่ที่แน่นอนดังนั้นคนที่ไปทำตามเวลาณสถานที่แห่งนั้น ก็เรียกว่าคนนั้นมีสิทธิ์ได้รับฮัจญีละแต่ถ้าใครก็ตามทำอย่างอื่นจนครบแต่ไม่สามารถมาอาราฟะห์มาปรากฏตัวที่อาราฟะห์ในวันในเวลาที่กำหนดก็ไม่ได้ฮัจญี ดังนั้นจึงกล่าวว่าอัลฮัจญุอาราฟะห์ฮัจญีนั้นอาราฟะห์ ท่านทั้งหลายครับในปีฮัจญะตุลวะดะเนี่ยอัลกุรอานได้ประทานลงมา อัลยะมะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนาได้ประทานลงมา ปรากฏว่า ชาวยิวท่านหนึ่ง ได้ มาหาท่านไซนาอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ แล้วก็ได้พูดว่าพวกท่านอ่านอายัดหนึ่งในคัมภีร์ของพวกท่าน ซึ่งถ้าหากว่าอายัด หรืออัลกุรอานที่ประทานลงมานั้น เป็นการประทานลงมา ให้แก่พวกเราคือพวกยะฮูดี พวกยิว แน่นอนเราจะต้องถือเอาวันที่อัลกุรอานวันที่คัมภีร์ประทานลงมาในลักษณะการประกาศความสมบูรณ์แห่งศาสนา เราจะต้องนำเอาวันนั้นมาเป็นวันอีดเป็นวันตรุษเป็นวันที่มีความสำคัญแน่นอนเลยทีเดียว อุมัรจึงได้ถามว่า อายะที่ท่านว่านั้นคืออายะอะไร ว่าอายุอายะเฮีย ชาวยิวคนนั้นก็บอกว่า อัลยะมะอักมันตุละกุมดีนะกุม คืออายะห์ที่บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ได้ทำให้ศาสนาของท่านสมบูรณ์แล้ว ท่านไซนาอุมัรได้กล่าวว่า จริงๆแล้วเรารู้ดีว่าวันนั้นเป็นวันอะไรที่อัลกุรอานโองการนี้ได้ประทานมา และเราก็รู้ด้วยว่าในช่วงที่อัลกุรอานประทานลงมานั้น มันคือช่วงเวลาตอนเย็นๆของวันดังกล่าว มันคือช่วงเย็นๆของ วันดังกล่าว ช่วงตอนเย็นๆของวันฮัจญะตุลวะดา ซึ่งคือวันศุกร์โองการนี้แหละประทานลงมา ท่านทั้งหลายครับ พี่น้องมุสลิมที่ร่วมเดินทางพร้อมกับท่านนบีกับฮัจญีวะดะในปีนั้น ต่างมีความดีอกดีใจว่าขณะนี้อัลลอฮ์ได้ประกาศความสมบูรณ์ แห่งศาสนาอิสลามแล้วแต่ในขณะเดียวกันก็มีบางท่านถึงกับร้องไห้ คิดลึก ลึกไปในแง่ที่เมื่อศาสนาสมบูรณ์แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดได้รับภาระงานมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเผยแพร่ศาสนาเมื่อภาระงานเสร็จสิ้นแล้วมันก็แปลได้ความว่าวันเวลาแห่งการที่ท่านนบีจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใกล้มาแล้ว ก็เลยร้องไห้ในขณะที่ร้องไห้ผู้คนก็มาถามว่าร้องทำไมกับช่วงเวลาที่น่าจะมีความปิติยินดีกับอัลกุรอานโองการที่ประกาศความสมบูรณ์ลงมา ครับ ได้รับคำตอบว่า ก็เพราะสมบูรณ์นี่แหละถึงร้องไห้ ร้องไห้ก็เพราะว่าภาระงานของท่านรอซูลก็คือการเผยแพร่ศาสนาและขณะนี้ได้ทำสมบูรณ์แล้วซึ่งก็แปลได้ความว่าภาระอื่นไม่มีแล้วอัลลอฮ์ก็จะเรียกท่านนบีกลับสู่อ้อมกอดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านในเร็ววัน ดังนั้นจากณจุดนี้จึงเป็นจุด ที่เดินทางสู่อิลัยฮิรอญิอูนเดินทางกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม81 วันหลังจากนี้ โลกทั้งใบ ก็ต้อง ไหลรินออกมาซึ่งน้ำตาแห่งความโศกาอาดูรกับการจากไปของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นเราได้แง่คิดว่าเรื่องอะไรก็ตามอย่าทำให้มันสมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์แล้วมันก็เฉาลง ต้นหมากรากไม้ผลหมากรากไม้เมื่อมันเปล่งมันสมบูรณ์แล้วหลังจากวันที่สมบูรณ์ที่สุดมันก็จะเดินทางกลับ จะเดินทางกลับ สู่ความ ซบเซา คนเราเมื่ออายุ ครบสมบูรณ์ถ้าถือกันว่า40คือความเป็นคนที่สมบูรณ์ คนที่เลยไปจากนี้ก็ลด มันก็เกิดปัญหาระหว่างคนบางคนที่อยู่ร่วมกันแล้วก็คิดเหมือนกันตั้งใจเหมือนกัน แต่หนึ่งในจำนวนสองคนนั้นเป็นคนที่อายุเกิน40ไปแล้ว และหนึ่งในจำนวนนั้นยังไม่ถึง40มันก็เดินสวนกันแรงมากถ้าจะกระทบกันก็ชนกันแรงมากในด้านของความคิดเพราะว่าการเดินทางไปและกลับอีกคนหนึ่งกำลังจะไปโตอีกคนหนึ่งกำลังจะไปตายแนวคิดจุดยืนความระมัดระวังมันก็แตกต่างกันถ้าไม่ได้มีจุดยืนที่เหมือนกันเข้าใจกันอย่างแท้จริงลดลาวาศอกกัน ความพังพินาศมันก็ย่อมเกิดขึ้นณเมื่อใดก็ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวจึงต้องมีความเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสามารถนำเอามาคิดได้เลยในทุกเรื่อง ในเพลงของอุมมุกลโซมท่านจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ท่านเคยได้ยินจริงๆเป็นเนื้อเพลงที่มีมานานแล้วเขาบอกว่าซะจัร กับลระเบีย ต้นไม้รากไม้ก่อนฤดูใบไม้ผลิเนี่ย นะชูพุมนะชูหัวนะชูผาแต่ว่าเราได้เห็นมันอักดับ เขียวขจี บานสะพรั่ง แต่พอฤดูใบไม้ผลิมาเยี่ยมเยือน ต้นไม้ที่เคยเขียวขจีนั้นก็จะแห้งเหี่ยวจะร่วงหล่น เราต้องเข้าใจในความเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่จะเข้าใจในความเป็นอารมณ์ของเราอย่างเดียว ไม่มีใคร ที่จะสามารถสร้างความพอใจให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองได้แม้แต่กระทั่งตัวของตัวเอง ยังเอาใจไม่ได้เลยยังทะเลาะกันอยู่เลยและจะให้คนอื่นเขาเข้าใจได้ยังไง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับวัชญัรกับลรอเบีย ต้นไม้ก่อนฤดูใบไม้ผลิเราเห็นว่าต้นไม้นั้นเขียวขจีแปลได้ความว่าหลังฤดูใบไม้ผลิ แค่ฤดูกาลไม่ได้มีลมพัด ไม่ได้มีมรสุมไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้น กับการเป็นต้นไม้ที่เขียวขจีก่อนฤดูใบไม้ผลิมันก็จะแห้งจะเหี่ยวไปโดยธรรมชาติของมัน ท่านทั้งหลายครับ ถ้าเราภาวนาตัวเราว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ขอทุ่มเททำงานเพื่อสังคมและตายไปแล้วก็พร้อมต่อการที่จะให้เอาซากศพของตัวเราเนี่ยไปเป็นปุ๋ยให้แก่สังคมได้ถ้าอย่างนั้นไม่ว่าจะเกิดความแตกต่างกันอย่างไรทุกคนทุกผู้ทุกคนที่เป็นสมาชิกในอุดมการณ์เดียวกันจะอยู่กันได้อย่างมีความสุขลดลาวาศอกกันได้อย่างมีความสุขแน่นอน ท่านทั้งหลายครับเรากำลังพูดกันถึงเรื่อง การประกอบพิธีฮัจญ์ตรงเนี้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทป ขั้นตอน30ตอน ของเทปนี้ จะคงค้างคาซึ่งเชื่อมั่นเหลือเกินว่าจะไปดำเนินการทำเป็น MP3 แล้วก็จะทำเป็นวิดีโอเพื่อจะได้อินเสิร์ตหรือสอดแทรกเพราะถือว่าเป็นข้อมูลที่ ยังได้กล่าวไปแล้วว่าอัดเทปมาไม่รู้กี่พันครั้ง แต่สิ่งที่เกิดความประทับใจมากที่สุดก็คือเทป หรือการพูดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฮัจญีนี่แหละ หลังจากท่านนบีได้ทำการวุกูฟ แล้วก็ ตะวันพบค่ำของวันที่9ซึ่งก็คือไลลาตุลอีดท่านนบีได้เดินทางออกจาก อาราฟะห์ไปยังมุซดะลิฟะห์ เขาเรียกว่าอิฟาดะห์ ที่อัลกุรอานบอกว่าซุมมะอาฟีดูมินไฮซุอาฟาดันนาส และหลังจากนั้นท่านก็ อิฟาดะห์โยกย้าย มินอาราฟะห์จากอาราฟะห์ ชาวกุเรชในสมัยญาฮิลียะห์นั้น เขา ก็ปฏิบัติฮัจญีกันเหมือนกันซึ่งณตรงนี้จะไม่ขอพูดรายละเอียดนั้นแต่ต้องการจะก้าวนำท่านไปสู่ขั้นตอนหลังจากเดินทางออกจากอาราฟะห์แล้วนะครับท่านอุซามะบอกกับท่านรอซูลในตอนถึงเวลามักริบ โดยบอกว่าอัสซอลายารอซูลุลลอฮ์ได้เวลาละหมาดแล้วท่านรอซูล ท่านนบีบอกว่าอัลมุศ็อลลาอามามัก สถานที่ละหมาดอยู่ข้างหน้า แล้วกองทัพ ธรรมะก็เดินทางจาก อาราฟะห์มุ่งตรงสู่มุซดะลิฟะห์พอไปถึงมุซดะลิฟะห์ก็ได้เอาน้ำละหมาดแล้วนบีก็ได้ใช้ให้อาซาน ได้มีการอาซานได้มีการกอมัดและได้ทำการละหมาดมักริบแล้วก็ได้ทำการละหมาดอิชาด้วย โดยได้กระทำการละหมาดมักริบนั้น ก่อนที่จะได้มีการ ตั้งแคมป์เพื่อพักผ่อนก่อนที่จะได้ รับประทานอาหารมื้อค่ำก่อนที่จะได้นอนและหลังจากนั้นเพิ่งจะนอนจนกระทั่งถึงเวลาซุบีที่มุซดะลิฟะห์ ก็แปลได้ความว่าขั้นตอนการประกอบพิธีฮัจญ์ของท่านนบีนั้นท่านนบีได้เดินทางมา ที่มุซดะลิฟะห์แล้วก็มาพักแรมที่มุซดะลิฟะห์นอนค้างที่มุซดะลิฟะห์จนกระทั่งซุโบฮ์ที่มุซดะลิฟะห์แต่พวกเรานี่รอหลังจากเที่ยงคืนตรงนี้ซึ่งถือว่าประเดี๋ยวหนึ่งของเวลา ที่เข้าแล้วก็คือหลังจากเที่ยงคืน และเราก็อยู่อีกแต่เดี๋ยวหนึ่งก็ถือว่าเป็นการวูกูฟหรือเป็นการมาเบตเป็นการอยู่ในทุ่งมุซดะลิฟะห์ไม่ใช่อาราฟะห์แล้วนะครับมุซดะลิฟะห์ในช่วงเวลาที่กำหนดแล้วแม้เพียงเดี๋ยวเดียวก็ถือว่าใช้ได้เราก็จะรีบเดินทางกันมาที่มีนาเพื่อมาขว้างเสาหินซึ่งก็ไม่เหมือนกับการกระทำของท่านนบีแต่ก็เป็นเรื่องที่อนุโลมให้กระทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบุคคลที่ ไม่ค่อยจะแข็งแรงหรือมีภาระอื่นมาเกี่ยวข้อง นะครับแต่ก็ถือปฏิบัติกันในปัจจุบันขณะนี้ว่าพอมาที่มุซดะลิฟะห์หลังเที่ยงคืนแล้วก็จะเดินทางออกจาก มุซดะลิฟะห์เพื่อมุ่งตรงสู่มีนาไปพักที่มีนาแล้วก็ไปคล้องเสาหินที่มีนา ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ในคืนดังกล่าวนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพักค้างแรมอยู่ที่มุซดะลิฟะห์ เนื่องจากเหน็ดเหนื่อยจากการประกอบพิธีฮัจย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ วิงวอนขอพรอยู่ที่อาราฟะห์ซึ่งก็ได้กระทำตนเป็นต้นแบบเพื่อผู้คนจะได้ปฏิบัติตาม ไม่มีอะไรที่ค้างหลังนี้ก็นอกจากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับที่มีนาและก็การตะวาฟที่บัยตุลลาฮิลฮารอม ท่านทั้งหลายครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการมาเบต เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการพักแรม ที่ มุซดะลิฟะห์ นักวิชาการอะอิมมะตุลอารบะถือว่าการมาเบต การพักค้างแรม ที่มุซดะลิฟะห์และที่มีนานี้มินวาญิบาติลฮัจญ์เป็นส่วนหนึ่งจากวาญิบของการประกอบพิธีฮัจญ์ เป็นการสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รักษา แล้วก็ อยู่ ที่มุซดะลิฟะห์จนกระทั่งซุบฮ์ น่าที่จะเป็นอย่างนั้น เราไปเพื่อการประกอบพิธีฮัจญ์ ไปเพื่อการแข่งขันกันทำความดี ไม่ใช่ไปแข่งขันกันใครจะสบายกว่ากันก็ขอฝากไว้เท่านั้นเองครับเพราะว่าหลักฐานทางศาสนาได้ระบุเอาไว้อย่างนี้มีหะดีษรายงานจากมุดัรรัส อิบนุมุดัรรัส อัลลซีจาอิลันนบีติลกัลไลลาที่เดินทางมาหานบีในคืนวันนั้น ซึ่ง เขาอยู่ที่สถานที่ละหมาดจนกระทั่งซุบฮ์ฟะกอละ ยารอซูลุลลอฮ์ ฉันได้เดินทางมาพร้อมกับท่าน เพื่อการประกอบพิธีฮัจญ์และฉันก็ได้เห็นว่า ได้ปรากฏการละหมาดคือได้ปฏิบัติการละหมาดพร้อมๆกับท่านด้วยเช่นเดียวกัน และฉันก็มีความประสงค์ที่จะอยู่ร่วมกับท่าน จนกระทั่งเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว เขาคนนี้ ได้ทำการวุกุฟที่ทุ่งอาราฟะห์ ก่อนจากวันดังกล่าวนั้น คือได้มาอยู่ที่อาราฟะห์ตั้งแต่ก่อนจากวันดังกล่าวนั้นแล้ว อยากจะได้รับทราบจากท่านนบีว่ามาก่อน แล้วก็อยู่กับท่านนบีจนกระทั่งเริ่มเดินทางจากท่านกับท่านนบีหลังจากมักริบของวันที่9มาจนกระทั่งสู่แผ่นดินอาราฟะห์แผ่นดินมุสลิฟะห์ในขณะนี้เป็นการกระทำที่ใช้ได้หรือไม่เพราะว่าไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบของท่านนบีหากแต่ไปอยู่ก่อนเหมือนกับเป็นที่นิยมกัน กระทำกันในสมัยนี้เนื่องจากความมากมายของผู้คนที่จะกระทำตามขั้นตอนให้มันเหมือนเป๊ะๆกับท่านนบีได้ยากเราจึงไปถึงที่ทุ่งอาราฟะห์กันก่อนเวลาก็ได้รับคำตอบว่า แม้ว่าจะเดินทางมาที่ทุ่งอาราฟะห์ ก่อนจะเข้าเวลาของการวุกูฟและก็อยู่จนกระทั่งได้เวลาวุกูฟและเดินทางออกท่านนบีบอกว่าฟะกัดตัมมะฮัจญุฮูก็ถือว่าฮัจญีนั้นเป็นฮัจญีที่ใช้ได้เป็นฮัจญีที่ถูกต้องแล้ว เอาละครับคงจะต้องย่นย่อเพราะว่าเราได้เดินทางมาถึงครั้งที่23ของการนำเสนอข้อมูล ก็แปลได้ความว่าจะต้องพูดกันเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฮัจญีกับรอมฎอนปีนี้ถึงเวลาถึง จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ8ชั่วโมง1 ใน 3ของวัน แล้วก็เมื่อจะต้องทำอย่างนี้ให้กับ หลายสถานี3สถานีก็แปลได้ความว่ารอมฎอนทั้งเดือนเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งคือ24ชั่วโมงผมพูดไม่ได้หยุดเลย ครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์ได้ประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์